ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกได้พูดถึง คุณนกได้ฝึกงานนะคะ ฝึกงานในตัวเมืองสเวก งานเกี่ยวกับเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยกุ๊กกันแล้วกัน เป็นผู้ช่วยกุ๊กนะคะ ก็ได้ทำหลากหลายหน้าที่อย่างที่คุณนกได้บอกนะคะ ช่วย หั่นผักบ้าง หั่นเนื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ เขาจะสอนเราวิธีทำอาหาร แล้วก็ สอนวิธีทำขนมด้วยนะคะ ทำขนมคุณคุณนกต้องยอมรับด้วยนะคะ การไปฝึกฝึกงานครั้งนี้คุณนกก็ได้ความรู้นะคะ สามารถทำอาหาร ทำอาหารของ สวีเดน อาหารของของประเทศนี้ค่ะ แล้วก็ ทำเค้ก สามารถที่จะทำ ลิมปังภาษาไทยว่าไง ขนมปังเขาก็สอนทำเนาะ สอนทำหลายอย่าง ก็ ต้องนำอาหารไปให้ผู้ป่วยผู้สูงอายุ เสร็จแล้วก็ต้องมา เก็บล้างจานต้องทำความสะอาด อพอเสร็จจากหน้าที่นี้ อันวันไหนที่เสร็จเสร็จเร็วก็จะต้อง ไป เช็ดทำความสะอาด กระจกหน้าต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ เช็ดถูเพราะว่าประเทศสวีเดนนี่เขาอยากเน้นความความสะอาด เป็นอันดับหนึ่งเลย และตอนนี้คุณนกก็จะเล่าถึงตอนที่ว่า เมื่อคลิปที่แล้วคลิปแล้วแล้วคลิปที่ผ่านมาที่คุณนกบอกว่า มันมีรถเมล์แค่สองเที่ยวนะคะ เช้าแล้วก็เย็นใช่ไหมคะ ช่วงเช้ามันก็สามโมงกว่าเนาะกว่าจะมาถึงบ้านบ้านคุณนกอะพอคุณนกได้งานคุณนกก็ไม่สามารถที่จะ รอรอได้ใช่ไหมคะรอรอ รอรถโดยสารนะคะ พอดี มี คนที่เขา อยู่ในหมู่บ้านประวัติศาสตร์นะคะเขาก็ทำงานอยู่ในในอำเภอเมืองสเวกนี่ด้วย คือทำทำอยู่ใน ในตัวเมืองสเวกที่คุณนกไปฝึกงานนี่ค่ะ แต่เขาทำงานอะไรคุณนกไม่ทราบนะคะ คือคุณสามีก็เลยไปพูดกับเขาบอกว่า ขอให้คุณนกติดรถไปได้ไหม เพราะว่าเขาต้องเดินทางอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าวันไหนที่ เขาหยุดแล้วก็เขาจะบอก ถ้าวันไหนที่เขาหยุดอ่ะคุณนกก็จะหยุดด้วย คุณนกก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำงานได้ วันไหนเขาหยุดคุณนกก็ต้องหยุด เขาก็จะมามาจอดรับคุณนกทุกวัน ทุกวันคือวัน ทุกวันคือ หนึ่งโมงเช้าก็จะมารับคุณนก แต่ว่าคุณนกนี่จะส่งลูกก่อนนะคะ ลูกลูกที่มารับลูก รถโรงเรียนที่มารับลูกชาย เขาก็จะมารับมารับก่อน มารับก่อนหนึ่งโมงเช้า คุณนกก็ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็ รถคันที่คุณนกจะต้องติดไปด้วยเนี่ยนะคะเขาก็มาจอดรับคุณนกคุณนกก็จะไปยืนรอเขาก็จะติดรถเข้าไปทุกวันนะคะหนึ่งโมงเช้าไปถึงนู่นก็ไปถึงที่ทำงานของคุณนกก็ประมาณ โมงครึ่ง คุณนกจะยืนรอโอ้หนาวด้วยเนาะ <laughs> ช่วงนั้นหน้าหนาวแต่ก็ไม่เป็นไรได้งานก็ได้ได้ฝึกงานก็ดีใจแล้ว เขาก็ ยืนรออยู่ประมาณ สิบนาทีบางครั้งก็สิบห้านาทีเขาก็มาเปิดคุณนกก็เข้าไป คุณนกก็จะไปเช้าทุกวันนะคะ ก็ฝึกงานอยู่นี้ค่ะอย่างที่เล่าอะค่ะ ก็ฝึกงานอยู่ได้ประมาณ สักหนึ่งเดือน ก็ไปเช้าเย็นกลับก็นั่งรถรถเมล์ค่ะ เที่ยวสามสามโมงเช้าเอ้ยสามสามโมงเย็น ก็อย่างเงี้ย พอพอถึงพอถึงบ้านเรารถรถก็จะรู้เนาะ พูดใน โชเฟอร์ก็จะรู้ว่าเออผู้หญิงคนนี้ บ้านอยู่ตรงนี้นะเขาจะจอดคุณนกก็ลง แต่มันมันจริงๆแล้วอ่ะ มันมันจะมีที่จอดของเขานะคะแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะ พาเราไปจุดที่จอดได้ คือเขาก็ เห็นว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จุดจุดจอดรถนั้นมันอยู่ไกลอยู่ อยู่ ไกลออกไปถึงสองชั่วโมงไอ้สองกิโลอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะ เอาคุณนกไปทิ้งทิ้งไว้ตรงนั้นได้เพราะว่าคุณนกไม่สามารถจะเดินกลับได้เนาะเพราะมันไกลอ่ะเขาก็ต้อง ถึงมันจะผิดอ่ะ ผิดกฎของทางรถแต่แต่เขาก็ต้องจอดให้คุณนกลงตรงนั้น ทั้งๆที่มันไม่ไม่ไม่ใช่สถานที่ที่รถ รถรถประจำทางจะจอดทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะมีป้ายจอดของเขาแต่ว่าจุดที่บ้านของคุณนกอยู่อ่ะมันไม่มีจุด จุดที่รถเมล์จะ เป็นสถานีจอดได้แต่เขาก็ต้องจอดให้คุณนกลงที่นั่นคุณนกก็โชคดีตรงนี้แล้วก็ทำอยู่ได้เดือนหนึ่งก็ได้เดือนหนึ่ง แต่ แต่ระหว่างที่แต่ระหว่างที่ ฝึกงานอยู่เนาะ มันก็เกิดเรื่องราว คุณสามีเขา ระหว่างที่ฝึกงานเนาะ คุณนกขอเล่าเลยนะคะเล่าสู่กันฟัง พอลูกชายมาแล้วใช่ไหมคะ พอลูกชายไปโรงเรียน ประเทศสวีเดนเขาก็มีกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อลูกชายเมื่อคุณนกพาลูกชายมา คุณสามีก็เลยพาคุณนกอะ ไปทำเรื่อง ไปทำเรื่องไปยื่นเรื่องที่อำเภอเมืองสเวกนี่แหละค่ะ ไปทำเรื่อง ว่า พาลูกชายมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทุกคน ต้องทราบด้วยนะคะว่า เด็กทุกคนน่ะที่มาจากประเทศไทยอ่ะที่ติด ติดตามอ่ะ มารดามา จะได้รับสิทธิ์คือ หนึ่ง ไปโรงเรียนก็ได้จะได้รับเงินเดือนใช่ไหมคะ เด็กทุกคนน่ะประเทศสวีเดนน่ะ ถ้าไปโรงเรียนจะได้เงินเดือนนะคะ ได้เงินเดือน สอง เด็กที่ตามติดคุณแม่มาจากประเทศไทยอ่ะ เท่ากับเด็กเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมคะ ก็จะได้เงินเงินตัวนี้เพิ่มมาอีกคือเด็กกำพร้าค่ะ อ่ะฟังให้ดีๆนะคะ ตัวเงินที่หนึ่ง เงินเดือน เด็กที่ไปโรงเรียนจะได้รับเงินเดือน ตัวเงินที่สอง ลูกของคุณนกได้สิทธิ์ตรงที่ว่าเป็นลูกกำพร้า เป็นลูกกำพร้า ตามติดคุณแม่มา ก็จะได้เงินกำพร้า ทางราชการจะช่วย ตัวเงินตัวนี้คุณนก ลูกชายคุณนกจะได้อยู่สองสองตัว เงินไปโรงเงินเดือนไปโรงเรียนแล้วก็ เงินเงินที่รัฐบาลช่วยเด็กกำพร้าก็ได้สองตัวนี้ คุณสามีก็พาไป พาไปติดต่อที่ ที่ว่าการอำเภอเมือง แต่อย่ารู้ชื่อเลยเนาะ <laughs> ก็พาไป พาไปก็ คนที่เขาทำหน้าที่อ่ะพนักงานอ่ะเป็นผู้หญิง คุณเชื่อไหมว่า อย่างที่คุณนกบอกอ่ะ ประเทศนี้เขาให้ความสำคัญเด็กเป็นอันดับหนึ่งผู้หญิงเป็นอันดับสอง แล้วคนที่ทำหน้าที่นี้เป็นผู้หญิงด้วย แล้วเขาก็ถามภาษาคุณนกก็ ไม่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 ค่อยจะ เข้าใจรู้เรื่องเท่าไหร่แต่คุณนกรู้ว่า เขาถามว่าเงินตัวนี้จะเข้าบัญชีใคร จะเข้าบัญชีใคร เขาก็เขาก็มองหน้าคุณนก เขามองหน้าคุณนก คุณเขาก็รู้ทันทีว่า คุณนกอะต้องการได้เงินตัวนี้ เพราะว่ามันต้องเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ใช่ไหมคะเพราะว่าลูกชายอะเป็นลูกของคุณนกสิทธิ์ตัวนี้คุณนกต้องได้ใช่ไหมคะว่าเงินเงิน เงินเงินกำพร้าแล้วก็เงินเงินเดือนที่ไปโรงเรียนน่ะ มันจะต้อง เข้าบัญชีของคุณแม่คุณคุณนกก็มีบัญชีอยู่เลยใช่ไหมคะสวิตแบงก์คุณนกจำได้ คุณนกมีบัญชีธนาคารสวิตแบงก์แล้วคุณสามีก็พาไปทำอยู่ พนักงานที่เขาทำหน้าที่นี้เขาก็มองหน้าคุณนกปุ๊บเขาคงจะเห็นใจคุณนกอะค่ะเห็นใจที่ว่าผู้หญิงไทยอะ มามาอยู่ต่างประเทศอะ คือไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ค่อยรู้เรื่องอะอะไรก็สามีสามีแล้วก็รู้ว่าผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงหัวอ่อนอะตามสามีตลอด อันที่จริงเราก็ไม่อยากหัวอ่อนหรอกค่ะแบบนี้ภาษาเราไม่ได้เนาะเราไม่ค่อยรู้เรื่องกฎกฎเกี่ยวกับกฎหมายของที่นี่ด้วย เออเราก็เลยกลายเป็นคนที่ว่าตามสามีแต่จริงๆแล้วว่าอืม อืมคุณรู้จักฉันน้อยไปเหมือนกัน เขาก็มองหน้าคุณนกเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า เงินเนี่ยเข้าบัญชีเข้าบัญชีคุณแม่ก็แล้วกันเขาก็ตัดสินใจให้เงินเข้าบัญชี เข้าบัญชีของคุณนกอะค่ะ อืม คุณนกก็เลย พอไปติดต่อคุณนกก็เลยได้ตัวนี้ได้ตัวนี้แต่ว่าเงินยังไม่ได้หรอก คุณรู้ไหม พอ พอ พนักงานเขา ตัดสินใจว่าเงินตัวนี้ให้เข้าบัญชีของคุณนกใช่ไหมคะ นี่แหละมันเป็นชนวนเหตุที่ ที่ต่อไปที่คุณนกจะเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ คุณสามีเขาไม่พอใจ เขาเริ่มไม่พอใจละ คุณนกขอเล่าต่อนะคะเล่าสู่กันฟัง อ่า เล่าตั้งแต่เนาะตั้งแต่คลิปก่อนๆเลยสรุปเป็นคลิปนี้เลยแล้วทุกคนจะได้เข้าใจ คลิปคลิปนี้นะคะ สาเหตุที่คุณสามี เขา แต่งงานและจดทะเบียนกับคุณนกอะ สาเหตุเพราะหนึ่ง เขาจะได้นำพาคุณนกเข้าสู่ประเทศสวีเดนได้ง่าย เพราะว่าประวัติของเขาอะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เกี่ยวกับผู้หญิง เขารู้ว่าการที่เขาจะพาคุณนกเข้ามาประเทศสวีเดนน่ะ การแต่งงานจดทะเบียนสมรสอะ มันจะเป็นวิธีที่ช่วยได้ ได้ดีที่สุดและเป็นสิ่งที่จะ นำพาคุณนกเข้าสู่ประเทศสวีเดนได้ ถ้าเขาไม่แต่งงานไม่จดทะเบียนน่ะมันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเพราะมีเขามีประวัติที่ไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่ อ่า แต่คุณนกไม่ต้องพูดลึกซึ้งเนาะประวัติก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็เลยแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับคุณนกแล้วก็ถึงพาคุณนกมาได้ง่ายไงที่คุณนกเล่าไงว่า ทำไมมันเดินเรื่องได้เร็วอะไรเงี้ยค่ะ และสองการที่เขาจดทะเบียนสมรสกับคุณนกจดจากที่เมืองไทยเสร็จปุ๊บแล้วเข้ามาจดที่นี่ด้วยสาเหตุที่เขาจดทะเบียนที่นี่ด้วย เพราะเขาจะได้ เอาเอกสารการยื่นจดทะเบียนสมรสนี่ค่ะว่า แต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องโดยกฎหมายของที่นี่แล้วจากประเทศไทยและของที่นี่เขาก็นำอันนี้ค่ะไปยื่นต่อทาง สำนักงานที่เขาทำเกี่ยวกับหน้าที่นี้ค่ะ เกี่ยวกับหน้าที่ เกี่ยวกับไอ้ ไอ้ครอบครัวค่ะ คุณสามีเขาก็ นำเอกสารตัวนี้ไปยื่น ไปยื่นอย่างที่คุณนกเล่าคลิปคลิปที่แล้วใช่ไหมคะว่าคลิปคลิปที่แล้วแล้วอะหลายๆคลิปผ่านมา ว่า ผู้ชายคนไหนที่เขามีภรรยา และภรรยาไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะเขาสามารถ ทางรัฐบาลก็จะช่วยเงินตัวนี้อีกก้อนหนึ่งขึ้นมา คุณนกก็บอกแล้วใช่ไหมคะคุณนกไม่ทราบว่า เงินที่รัฐบาลช่วยเขาอะจากที่ว่าเขามีคุณนกแล้วแต่คุณนกไม่ได้ทำงานอะ รัฐบาลก็จะช่วยเงินก้อนนี้ขึ้นมาคือเงินเดือนที่เขาได้จากทางรัฐบาลนะเงินเดือนที่ว่าเขาเขาได้รับ เบิกเงิน เกษียณเงินบำนาญก็กันเงินจาก ผู้ป่วยว่างั้นเถอะเขาก็ได้เป็นหมื่นหนึ่งเลยใช่ไหมคะแล้วก็เงินที่ช่วยจากภรรยาตกงานอีกคุณนกก็ไม่รู้ว่าเขาเขาได้เท่าไหร่ แล้วตอนนี้พอพอเขาพาลูกชาย การันตีเอาลูกชายมาใช่ไหมคะเขาก็ อยากจะได้เงินตัวนี้ด้วยเงินที่ว่าเด็กกำพร้า แล้วก็เด็กที่ไปโรงเรียนน่ะเด็กได้เงินเดือนน่ะ เขาอยากได้ตัวนี้ด้วยแต่เขาไม่ได้นี่คือชนวนชนวนที่ทำให้เขาไม่พอใจแล้วก็คุณสามีเขาก็เริ่มคุยกับผู้หญิงแล้วใช่ไหมคะเว็บไซต์หาคู่เว็บไซต์ไทยหาคู่เขาเริ่มคุยกับผู้หญิงแล้วตอนนี้เขาก็คงจะเริ่มมั่นใจแล้วว่า ติดต่อกับผู้หญิงผู้หญิงไทย เป็นแฟนกันแล้วตกลงแล้วผู้หญิงไทยก็คงจะ คงจะเอาเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาคงจะตกลงสัญญากันแล้วอะไรเงี้ยจะไปพบกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นชนวนที่ว่า เขา พอเขาไม่ได้เงินตัวนี้แล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยไม่อยากจะรับผิดชอบคุณนกกับลูกชายแล้วนี่คือชนวนนะคะชนวน เริ่มมันเริ่มเริ่มมันเริ่มจะเข้มข้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ พอพาลูก ลูกชายมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ คืออารมณ์ฉุนเฉียวของเขาอ่ะ เขาก็จะยังจะเป็นเหมือนเดิมแล้วพอเขามาติดต่อกับผู้หญิงไทยด้วยนะคะ ผู้หญิงไทยที่หาคู่นี่แหละ เขาก็เริ่มคุยกันแล้วอะไรเขาก็คงจะมั่นใจแล้วว่าอืม ว่าผู้หญิงไทยคนนี้เอาเขาแน่อะไรเงี้ย เขาก็ เริ่มมีความคิดที่จะบินกลับเมืองไทยใช่ไหมคะเขาก็เริ่ม เริ่มคิดที่ จะจะไม่อยากอยู่กับคุณนกละ คือเริ่มอยากจะเปลี่ยนผู้หญิงแล้วว่างั้นเถอะ ชนวนก็คือเขาเขาไม่ได้รับเงินจากลูกชายเพราะลูกเงินเงินเดือน เงินเดือนเงินเดือนที่ไปโรงเรียนและเงินเดือนเด็กกำพร้ามันเข้าสู่ของคุณนกใช่ไหมคะ พอเขาไม่ได้เขาคือคือเล่าเล่าสู่กันฟังตรงๆเลยว่าเขาอยากจะได้เงินส่วนนี้ เข้าธนาเข้ากระเป๋าของเขาเพราะว่าเขาได้บทเรียนมาจาก เพื่อนของเขาที่อยู่ทางภาคเหนือที่คุณนกเล่าแล้วใช่ไหมคะว่า ขอขอ ขอสมมติชื่อน้องผู้หญิงคนนี้ก็แล้วกัน ชื่อชื่อน้อง น้องน้ำหวานก็แล้วกันน้องน้องน้ำหวานเขาก็พาลูกลูกของเขาเขามีลูกสองคนใช่ไหมคะเขาก็พาลูกมามาอยู่ด้วยที่ประเทศสวีเดน สามีเขาก็ เอาเงินเข้ากระเป๋าค่ะเด็กสองคนคุณคิดดูว่า สองคนเนี่ยได้เยอะนะคะ เอออย่างที่คุณนกบอกอะ ก็เข้ากระเป๋าสามีหมดเลยคือน้องน้ำหวานนี่เขาก็ไม่รู้เรื่องเลยอะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยว่าการที่นำพาลูกเข้ามาเนี่ย เงินตัวนี้มันได้รัฐบาลก็จ่ายใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นกฎของที่นี่เขาต้องจ่ายอยู่แล้วต้องช่วยอ่ะคือประเทศที่เนี่ยคุณนกเล่าเลยว่ามันสวัสดิการมันดีทุกอย่างติดตามคลิปคุณนกแล้วจะรู้อันนี้คุณนกเล่านะอันนี้แค่เริ่มต้น เริ่มต้น น้องน้ำหวานนะเขาไม่รู้เลยว่าไอ้เงินเงินตัวเนี้ย มันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่คุณแม่ต้องได้คุณคุณน้องน้ำหวานเขาไม่ได้ ไม่ได้เงินก็เข้าสามีไปตอนนี้เขาคุยกันไงคนสวีเดนน่ะ อดีตสามีของคุณนกเขาก็คุยกับเพื่อนเขา เขารู้ว่าเพื่อนเขาได้ใช่ไหมคะพอพอลูกชายคุณนกมาเขาก็อยากจะเอาเงินตัวเนี้ยเข้ากระเป๋าอีกแต่มันไม่ได้ไงเพราะว่าพนักงานผู้หญิงที่เขาทำหน้าที่เนี้ยเขามองหน้าคุณนกเสร็จปุ๊บเขาก็คงสงสารคุณนกอ่ะเขาคงว่าผู้หญิงไทยอ่ะโง่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาก็เลยเขาก็เลยทำเรื่องเอาเงินเข้าธนาคารของคุณนกไงคุณอดีตสามีเขาไม่พอใจ เขาไม่พอใจ แล้วก็เขาก็ เขาก็ เขาก็ อ่า หลังจากทำเรื่องเสร็จปุ๊บพอพอเงินมันไม่เข้ากระเป๋าเขาใช่ไหมคะ เราก็เลยคุยกัน คุยกันที่อ่า ห้อง ไอ้ที่ในห้องครัว แต่ลูกไม่อยู่หรอกลูกไปโรงเรียน เพราะว่าประเทศคุณจำไว้เลยนะคะว่า ผู้ชายยุโรปอะถ้าก็มีอะไรเขาจะคุยกันเลยเขาจะไม่เก็บงุมงำงุมงำคนไทยนะคะ เขาก็จะพูดเลยบอกว่า เอาลูก เอาลูกมาอยู่แล้วต้องมีค่าอาหารอ้าวเนี่ยเอาละ แล้วก็เริ่มออกฤทธิ์ละ เขาบอกว่าค่าอาหารนี่เขาขอคิดเดือนละพัน เขาจะเอาค่าอาหารจากคุณพอเขาไม่ได้เงิน เงินเข้ากระเป๋าคุณนกเลยใช่ไหมคะเขาก็ใช้วิธีบอกว่า ต้องจ่ายค่าอาหารมาเดือนละพัน เพราะว่า ช่วงที่คุณนกอยู่กับเขาอ่ะเขาไม่ได้คิดค่าอาหารนะคะพอเอาลูกมาเสร็จปุ๊บเขาคิดค่าอาหารทันทีเลยโอ้ยคุณ ดูความไร้กาจของ ผู้ชายประเทศนี้ก็แล้วกันคุณ ถ้าเค็มนี่เค็มสุดๆเลยนะคะคุณนกขอเล่าเลย เขาก็พูดบอกว่า ขอพันหนึ่ง คุณนกก็โอ้โหน้ำตาร่วงเลยคุณนกก็บอกว่า ถ้าคุณขอฉันพันหนึ่งอ่ะฉันก็เหลือแค่นิดหน่อยเอง ฉันต้องเงินตัวนี้ ฉันต้องซื้อเอาไว้ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกด้วยเนี่ยลูกไปโรงเรียนน่ะจะให้ก็ใส่เก่าๆซ้ำซ้อ จะใส่ซ้ำๆซากๆไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็พูดกับเขาเขาบอกไม่ได้ เขาขอพันหนึ่งไว้ โอ้โหคุณสุดยอดเลย คุณนกก็พอเกิดเหตุการณ์นี้คุณนกก็เล่าให้เพื่อนฟังแล้วโทรคุยกับเพื่อนนีนีอ่ะเพื่อนสนิท เพื่อนนีนีบอกโอ้โห ทำไมอดีตสามีของคุณนกร้ายขนาดนี้ เขาบอกว่าเป็นผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่เอานะ แต่อันนี้เขาเอาอ่ะเขาร้ายมากนี่คือความร้ายของเขา พอคุณนกบอกว่า ฉันไม่สามารถให้ได้หรอก เพราะเงินตัวนี้มันน้อยนิดเอง ฉันจะไว้ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกฉันอะไรเงี้ยเพราะว่าอดีตสามีเขาไม่ได้ซื้อนะคะช่วงที่พอคุณนก รู้ว่าลูกชายจะเดินทางมาใช่ไหมคะ คุณนกก็ไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกอะ เป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะคุณ แต่คุณนกก็เลือกเอาที่ใหม่ๆอ่ะ เพราะคุณนกไม่มีสิทธิ์ที่จะไปซื้อเสื้อผ้าในห้างได้นะคะ ในห้างสรรพสินค้าเพราะว่า เออมันแพงอะค่ะคุณ อย่างน้อยก็ตัวละสองสามร้อยครูอะแล้วคุณนกมีเงินติดตัวแค่นิดเดียว แล้วไม่ได้ทำงานอะคุณนกก็ต้องไปซื้อ เราเล่ากันอย่างไม่อายเลยเนาะ ตอนนั้นชีวิตก็ยากลำบากนะพอพอลูกชายมา ก็ไปซื้อ ลองไปซื้อเสื้อผ้ามือสอง ซื้อได้ไม่กี่ชุดนะประมาณสามสี่ชุด เพื่อเตรียมให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็รองเท้าเนี่ย แต่รองเท้านี่ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อในห้างนะคะ เป็นรองเท้าใหม่เลย ก็ซื้อสองคู่ สองคู่นี่คู่หนึ่งมันก็ไม่ต่ำห้าร้อยเนาะ สองคู่มันก็ตกเป็นพันครูแล้วอะ อืม พอเล่าแล้วก็สะเทือนใจ พอเขาขอคุณนกบอกว่าไม่ให้ นี่คือเป็นจุดชนวน เป็นจุดชนวนที่ว่าเขาเริ่มใส่อารมณ์ตอนนี้ จากอารมณ์ที่เขาหงุดหงิดมากที่สุด เขาก็จะอารมณ์ร้อน คือ อารมณ์ แล้วก็ทำต่อหน้าลูกชายด้วย ลูกชายคุณนกก็สิบสี่แล้วเนาะ เขาก็เป็นโทนโอลิงเป็น เด็กวัยรุ่นแล้วอะเริ่มเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะคะสิบสี่ เขาก็เห็น เขาเห็นแต่ว่าเขาไม่สามารถพูดอะไรได้ เพราะเด็กไทยเขาไม่กล้าแสดงออกอยู่แล้วเนาะเขาเห็น แต่เขาก็ช่วยอะไรคุณแม่ไม่ได้ เขาก็เห็นแล้วว่า อดีตสามี ชาว สวีเดนนะเป็นคนเจ้าอารมณ์ แล้วก็ เขาก็ เขาก็แสดงกิริยาก้าวร้าวว่างั้นเถอะ ก็ให้ลูกชายเห็น ก็ คลิปต่อไปนะคะ คุณนกจะเล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณนก มันค่อนข้างที่จะ <laughs> สะเทือนใจบีบคั้นจิตใจ คลิปหน้านะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไร สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามา เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ เรามีสัญญาต่อกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณค่ะ